หน้าใหม่ป้ายแดง
สวัสดีค่ะ น้องแจม ชุติพร พีพีเรคคอร์ดนะคะ เป็นศิลปินใหม่ป้ายแดงของค่าย พีพีเรคคอร์ดนะคะ วันนี้น้องแจมก็มีซิงเกิลแรกซิงเกิลเดี่ยว เป็นซิงเกิลแรกของน้องแจมเลยเอามาฝากทุกๆคนนะคะ ชื่อเพลงว่าไอดอลไอด้าวค่ะ
ฉุกคิดจงพินิจถ้าคิดว่าเขาหักอายจริง สิบ่ติงบ่ว่า ให้ทานมาบุตรดน
เนื้อหาเพลงนี้เป็นเพลงที่ผู้หญิงคนนึงชอบผู้ชายคนนึง ผู้ชายคนนั้นทั้งเท่ทั้งหล่อ แต่ว่าผู้ชายคนนั้นก็เจ้าชู้ แต่เราเราชอบอะค่ะ เป็นไอดอลไอด้าวเราเลย ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ผู้หญิงในในที่ในตัวละครก็จะเหมือนแบบว่ารักเขามาก แต่ว่าไม่ได้แบบว่าหวงแหนอะไรประมาณนั้นนะคะ ไม่ได้หวงแหนมาก แต่ว่าถ้าคุณจะอยู่คุณก็อยู่ ถ้าคุณจะไปคุณก็ไป แต่ไปแล้วกลับมาเขาก็ไม่เอาแล้วค่ะ เพลงนี้นะคะก็ร้องยากพอสมควรค่ะ แต่ว่าหนูตั้งใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นซิงเกิลแรกของหนูในชีวิตเลย หนูก็รู้สึกว่าตอนร้องก็ไม่รู้สึกเครียดอะไร เพราะว่าอาจารย์ทุกๆท่านน่ารักมากๆเลยค่ะ มีท่อนไหนที่ร้องยากไหมเหรอคะ ก็จะมีท่อนที่ต้องขึ้นเสียงสูงค่ะ ฉุกคิดจงพินิจถ้าคิดว่าเขาหักอายจริง สิบ่ติงบ่ว่า ให้ทานมาบุตรดัน ฉุกคิดจงพินิจถ้าคิดว่าเขาหักบ่จริง ให้โยนทิ้งเข้าป่า ให้ทานมาซาเดอ ให้ทานมาซาเดอ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ น้องแจม ชุติพร พีพีเรคคอร์ดนะคะ ก็ขอฝากติดตามผลงานซิงเกิลแรกของน้องแจมนะคะ ชื่อเพลงว่า ไอดอลไอด้าว นะคะ ทางช่อง Facebook พี พี Record Fanpage แล้วก็ YouTube พี พี Record Official นะคะ ติดต่องานน้องแจมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า สี่ หก หก สอง เก้า นะคะ หรือ ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด เก้า สอง สาม ห้า สาม ค่ะ
ไอดอลหรือไอดาว เฟซไปเว้านำสู่มือ ฉันเมมไว้ในสิมือถือ ไอดอลหรือชื่อก็เท คนที่เทนอนนี่หักเอง ก็โฉบแสงเอาไปจอย ใส่ว่าหักกันปานสิลมสิตาย แต่ว่าอายมิดจอยลอย ถ้าหากสิจืดไผก็จืดซา น้องบอกว่าจักหน่อย คงมีคนต่อแลเข้ามาแท้แค่ให้อายเอาเขาสะเดอ เอาเขาซาน้องบอกว่าเด้อ ให้ได้เจอคนดีๆ ให้เขาหักคือน้องนี่หักอายเด้อ แต่อย่าเผลอขึ้นมานี่ ชุกคิดจงพินิจถ้าคิดว่าเขาหักอายจริง สิบ่ติ้งบ่ว่า ให้ทานมาบุตรดน ฉุกคิดจงพินิจถ้าคิดว่าเขาหักบ่จริง ให้โยนทิ้งเขาป่า ให้ทานมาซาเดอ ให้ทานมาซาเดอ น้องอย่าสิบอกไอ้จักหน่อยให้ค่อยๆคิดและบ่ต้องมางึดน้องนี่ดอกค่ะน้องนี่เห็นว่าอายนี่เป็นไอดอนไอเดาแต่กลับบ่ได้มางอเว้ากับเจ้าดอกหวาถึงไอสิเป็นคนเทครับปอเช่แพงๆแต่กับบ่ต้องมาแว้งว่าน้องสิล่องแดงก่อนสิให้เนตไอดอนไปล่องกับหมาเดินเก้าสิไปดาวดาวดาวกับไผกับไป ชุกคิดจงพินิจถ้าคิดว่าเขาหักอายจริง สิบ่ติ้งบ่ว่า ให้ทานมาบุตรดน ฉุกคิดจงพินิจถ้าคิดว่าเขาหักบ่จริง ให้โยนทิ้งเขาป่า ให้ทานมาซาเดอ ให้ทานมาซาเดอ น้องอยากสิบอกไอ้จักหน่อยให้ค่อยๆคิดและบ่ต้องมางึดน้องนี่ดอกค่ะน้องนี่เห็นว่าอายนี่เป็นไอดอลไอเดาแต่กลับบ่ได้มางอเว้ากับเจ้าดอกหวาถึงไอสิเป็นคนเทครับปอเช่แพงๆแต่ก็บ่ต้องมาแว้งว่าน้องสิลงแดงก่อนสิให้เนตไอดอนไปลงกับหมาเดินเก้าสิไปดาวดาวดาวกับไผกับไป Yeah.
หน้าใหม่ป้ายแดง